เกษตรอินทรีย์ผมว่ามันคือมันคือชีวิตเนาะมันคือวิถีธรรมชาติ มันคือวิถีทั่วไปของคนเรา ที่ แต่ก่อนเนี่ยก็ทานผักริมรั้วปลูกผักกินเองไม่ใช่สารเคมีผมว่ามันเป็นสิ่งสวยงามมันเป็นธรรมชาติ สำหรับความสำคัญของมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับ มันจะสามารถยกระดับสินค้าทางการเกษตรให้กับ เกษตรกรนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยนะครับซึ่ง เป็นเครื่องหมายการันตีนะครับว่า สินค้าของเราเนี่ยผลิตนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับตั้งแต่ต้นทางกลางทางจนถึงปลายทาง เมื่อกลายเป็นสินค้า บนเชลฟ์หรือบนห้างแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัยภายใต้มาตรฐานรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ครับ สำหรับโครงการนี้นะครับ ผู้ที่สมัครเข้ามาในภายในโครงการนี้ผมเชื่อว่า คงจะได้รับความรู้นะครับในแง่ของเรื่องการจัดการฟาร์มเบื้องต้นนะครับเรื่องของการจัดการ โรงงานนะครับเบื้องต้นนะครับจนกระทั่งไปถึง สามารถที่จะผลิตสินค้าเพื่อจะเตรียมส่งออกได้นะครับในแง่มาตรฐานการส่งออก แต่ที่สำคัญนะครับโครงการนี้ก็จะเน้นเรื่องของมาตรฐานการผลิตตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางนะครับ โดยดูเทรนด์จาก ตลาดของโลกนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าถ้ามีการทำผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับขึ้นมาโดยมีเงื่อนไขมาตรฐานแต่ละประเทศเนี่ยจะทำให้ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะครับสามารถรู้ได้ว่าตัวเองควรที่จะอยู่ตำแหน่งไหนของห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนะครับ ความคาดหวังของโครงการนี้นะครับก็คือ อยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ย มีกำลังใจทำเกษตรอินทรีย์ต่อไปนะครับโดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะครับให้กับผู้บริโภคนะครับได้บริโภคนะครับเพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยถามว่ามันก็ต้องอาศัย เวลาอาศัยสภาพกำลังอาศัยงบประมาณในส่วนหนึ่งที่จะมาลงทุนนะครับในการผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยอยากจะให้กำลังใจ ผู้ที่เข้าอบรมนะครับว่าให้มีความตั้งใจพยายามต่อไปครับเพราะถึงยังไงก็ตามแต่เนี่ยผมว่า โลกเนี่ยต้องการสินค้าแบบนี้นะครับเพื่อจะส่งต่อไปยังเขาเรียกอะไรคลังและครัวของโลกนะครับเพราะว่ารอท่านอยู่ โครงการนี้จะช่วยได้เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานตั้งแต่ต้นทางกลางทางถึงปลายทางได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะคาดหวังว่าเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในกิจการของตัวเองนะครับ จะดีที่สุดนะครับ